สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับร้าน อี-มาร์ทนะครับ ผมมาอีกรอบนะครับ วันนี้วันนี้เรามีตัวใหม่มานะครับ เดี๋ยวต้องสวัสดีเจ๊เอก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊เอถือไม้ซื้อไม้ใกล้ๆนิดนึงกันนะครับ
ได้ค่ะ
คือวันนี้ต้องบอกว่ารุ่นไหนเจ๊หลังปีใหม่
วันนี้วันนี้พอหลังปีใหม่มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลาย ๆ รุ่นหมดเกลี้ยงตับนะคะ แต่แต่เอกก็มีอยู่รุ่นหนึ่งที่เอกยังไม่เคยรีวิวเลย
อ๋อครับผม
แล้วเอ่อเป็นรุ่นที่แบบเสียงดี เบสกลางแหลมเบสชัด เบสแน่น
อืม
กลางมา แหลมชัด
อืม
มีซิกซิกแซกแซกมีซิกซิกแซกแซกแน่นอนนะคะ
เรียกเรียกว่าตอบโจทย์ดีกว่าเนาะ
ตอบโจทย์การร้องคาราโอเกะได้ชัดเจนมาก ๆ เลยสำหรับคนที่ชอบอ่ะตัวเนี้ยเพลงเบสได้ เพลงช้าๆ เพลงเนิบๆ สุนทราภรณ์เพลงฟังแล้วสบายๆ ได้แน่นอน
ครับผมโอเคครับ
และที่สำคัญดอกใหญ่กว้างเสียงดังมาก
อืม ราคาเบาไหมเจ๊
ราคาเบาไหม ราคาไม่แพงมาก แต่ก็ไม่ถือขั้นต่ำมาก เพราะว่า
อืม
เออของถูกบางครั้งมันมันสู้ไม่ได้จริงๆเอเทียบหลาย
อืมครับผม
ๆ อย่างแล้วแต่ไม่ได้แพงเกินเกินเอื้อม
ครับผม อืม
ในราคาที่ดี ๆ เลยนะคะ
ครับผมราคาดีๆนะครับ ครับผม
เดี๋ยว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 เอรีวิวให้ฟังแต่ละอันเลยนะคะ
ครับผม ตัวนี้
เดี๋ยวเอขออาวุธเอก่อนนะคะ อาวุธเออยู่ไหนวะ
เจ๊ซื้อก่อนก็ได้เจ๊
อาวุธเอเมื่อกี้เพิ่งเช็ค
เดี๋ยวเจ้าของนะครับ
โอเค
คือ
แกะถุงกันนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ
ครับ นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับคนร้องคาราโอเกะเลยนะครับ
ค่ะนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะวันนี้เอ๋มารีวิวตัว Stomp รุ่น ดี ที หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ รุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นดอก สิบห้า นิ้วนะคะ ดอก สิบห้า นิ้ว และก็มีเสียงแหลมชัดเจนนะคะ เสียงแหลมชัดเจน มีโหมด อี คิว ในการแต่งเสียง Pop Jazz Rock มีโหมดอัดเสียง มีเดินหน้าถอยหลัง
ครับ
นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นี่คือใช้สายนะคะ เอฟ เอ็ม Bluetooth มีแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอธิบายอีกรอบหนึ่ง เราเปิดเสียงให้ฟังก่อน เพราะบางคนบอก เอ๊ะ ฉันอยากฟังเสียงว่ามันดีขนาดไหนนะคะ
ครับผมเดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับเจ๊เดี๋ยวเอานี่นิดนึงครับโอเคเดี๋ยวฟังเสียงนะครับผม
ว่ามันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเอ๋จะมาวัดวัดวัดขนาดท้ายคลิปให้นะคะ แต่ตอนนี้กำลังหาสายอยู่นะคะหาไม่เจอนะคะ เอาเริ่มจากตัวนี้ ตัวนี้ดอกดอกสิบห้านิ้วนะคะ ดอกสิบห้านิ้วเลยนะ แม่เหล็กหนานะคะ ตัวนี้นะคะ มีเสียงแหลมปากแต่อยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะเล่นกีตาร์ได้เลย นะคะ เป็น volume กีตาร์นี่คือกีตาร์เลยนะคะ มีไมค์หนึ่งมีไมค์สองอันนี้คือ volume ไมค์นะคะ volume ไมค์แล้วก็นี่คือไมค์เบสไมค์เบสไมค์แหลม เพราะฉะนั้นเราจะปรับแต่งเสียงของเราได้เลยนะคะ มี echo ไมค์นะคะ แหลมเสียง เบสเสียง และ volume เสียง เพิ่มเติมขึ้นมา เพิ่มเติมขึ้นมาตัวนี้สามารถที่จะแต่งเสียง อี คิว คือป๊อปแจ๊สร็อกให้ให้เสียงมันละมุนตามเพลงที่เราเปิดได้เป็นแนวเป็นเป็นเป็นแนวเพลงอะนะคะ แล้วก็ มีไมค์ พี อาร์ ไอ ไมค์ Priority คืออะไรอะเปิดเพลงปุ๊บ พูดไมค์เสียง drop
อ๋อ
หยุดพูดเสียงขึ้น โหมดอีเวนต์โหมดดีเจโหมดขายของ
ตามตลาดอะไรเงี้ยได้เลย
อ่าตามตลาดได้หมดเลยนะคะ
ก็คือตอบโจทย์ดีมากเลยเจ๊
ใช่ โอ้เมื่อกี้เอ๋ลืมไปมี delay ด้วยนะ Echo กับ delay อยู่อยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม
นี่มีด้วยนะ ถ้าเกิดกดลงไปคือตัด
ครับ
กดขึ้นมาไม่ตัด กดไปตัด
ครับ
กดขึ้นมาไม่ตัดนะคะ โหมดอีกโหมดอีกลูกค้าบอกว่าอยากให้รีวิวให้ชัดเจนเพราะลูกค้าจะแบบจะได้เล่นได้ง่ายๆนะคะโหมดอีกกดโหมดเนี้ยปุ๊บ เป็น เอฟ เอ็ม
อ๋อ
กดอีกที่ไม่ไม่ต้องกดค้างกดจึ๊กเดียวนะคะบลูทูธการเชื่อมบลูทูธเนี่ยถ้าเกิดบลูทูธยังกระพริบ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 อยู่นะคะหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าบลูทูธตัวเนี้ย มันยังไม่ได้เชื่อม
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันเชื่อมแล้วเนี่ยบลูทูธจะหยุดกระพริบ
อ๋อนะครับ
นะคะตัวนี้จะมีสถานะแบตให้คือตอนนี้เหลือเหลือเหลือแบตอยู่สองขีดนะคะ
ครับผม
แล้วก็กันกัน ยู เอส บี พังมี ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง และ ที เอฟ card การ์ดไมโครการ์ดของมือถือนะคะ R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  โหมด R R อี คิว ไปแล้วตัดสีนี่คืออัดเสียงนะคะ
ครับผม
เดินหน้าถอยหลังนี่นี่ อาร์ ไอ คืออะไรคือการยิงรีโมทในตัวมันมีรีโมทด้วยใช่นี่คือนี่คือตัวรับรีโมทนะคะ
อ๋ออ๋อมีรีโมทด้วยนะครับ ครับผม แล้วแล้วตัวนี้มีไมค์ให้กี่ตัวเจ๊
มีไมค์สองตัว
สองตัวนะครับ
มีไมค์สองตัวเป็นไมค์ดีๆเดี๋ยวเอกจะลองไมค์ให้ฟัง
อ๋อ
มีหู
มีหูนะครับ
มีหูจับนะคะ
อืม
มีหูลากขึ้นมานะคะ
มีขาลาก
นะคะตัวนี้ มีล้อใหญ่ๆอยู่ มีช่องเปลี่ยนแบต
ครับ
แบตอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม
อ่า อันเนี้ยก็จะเหมือนกับตัวสตอมตัวแพง
อืม
คุณพี่จำตัวตัวไม้ได้ไหมคะ
อ๋อตัว
หมดเกลี้ยงในสารระบบ <laughs> นะคะเหมือนกันไฟแบต กดขึ้น
ครับ
ไฟบ้านกดลง ชาร์จแบตอยู่ตรงกลางมันจะตัดมันจะตัดตัดตัดการทำงานแบบไม่ใช่เสียบปุ๊บชาร์จปั๊บเลยไม่ใช่เดี๋ยวแบตมันเสื่อม
อืม อ๋อไม่ใช่อ๋อก็คือมีการกดกดปิดเปิดตรงนี้นะครับ
นะคะ อันนี้อยู่ตรงกลางนี่คือปิดเครื่องชาร์จแบตเสียบสายไปชาร์จชาร์จแบต
ครับ
กดตรงนี้ปุ๊บไฟไฟมันจะขึ้นนี่คือการใช้แบต
อ๋อ
ไฟจ่ายจากแบตแต่ถ้าเกิดกดมาที่ เอ ซี ปุ๊บเสียบสายไฟนี่คือการเข้าไฟบ้านแล้ว
อ๋อครับผมก็คือ
อ่านะคะ
ใช้ทั้งไฟบ้านไฟแบตนะครับ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็เหมือนกัน สิบสองโวลต์ต่อแบตเตอรี่นอกมือถือมี power bank
อืม
ลำโพงตู้ลากก็ต้องมีแบตสิบสองโวลต์
ครับผม
นะคะมี line in และมี line out
ครับ
นะคะ line out หมายถึงว่าพี่สมมติว่าพี่มีลำโพงตัวนี้อยู่ พี่เอามาเชื่อมเลย line out เข้าสู่ line in
ก็คือเชื่อมสามารถเชื่อมได้
ใช่สามารถเชื่อมได้เลย สามารถเชื่อมเชื่อมได้เลย แล้วก็ line in line in ก็คือต่อคอมพิวเตอร์ใช้ใช้สายนะคะต่อคอมต่อทีวีต่อ ดี วี ดี อะไรก็ตามที่ใช้สายต้องเข้า line in นะคะ
ครับผม
ใครบอกว่าเอ๊ะฉันมี sub bass อยู่อะ sub bass active อยู่เสียดายเอามาต่อได้เลยเพิ่มเบสตุ้มตุ้มตุ้มได้เลยนะคะ
อ๋อ อ๋อครับ นะครับ
แล้วก็ล้อเนี่ยหูลากไปไหนมาไหนได้ อันนี้ที่เขาเรียกกันว่าลำโพงลากจูงนะคะ มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ
นะครับอันนี้ดีเลยครับแล้วก็
แล้วที่สำคัญเดี๋ยวเอกจะลองไมค์ให้ฟังว่าไมค์มันเพราะมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ลองไมค์นิดนึงครับเจ๊
ใช่เพราะเอกจะต้องคัดแต่ของดีๆมาให้ลูกค้านะคะ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราฟังเสียงไมค์นะครับผม
วันนี้แม่ค้าอาจจะเสียงแตกหน่อยนะคะเพราะปีปีใหม่ผ่านศึกมาเยอะมาก
ปี <laughs> ปีใหม่คือต้องใช้เสียงทั้งวันนะเจ๊
โอ้โห ตะโกนทั้งวันเลยค่ะ ตะโกนแข่งกับปีศาจเจ็ดตานะคะ
อ๋อ
ตะโกนแข่งกับบูม โอ้โห
ครับ
สวัสดี
โอเค
ลบเออนะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อ เอ๋ปิดเครื่องอยู่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็มาลองเสียงไมค์นะครับผม
โลโล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เสียงนุ่มมาเลยนะคะ พี่ลองสังเกตฟังดีๆนะ มันมีซิกซิกแซกแซก
อ๋อมันจะมีมันจะมีเสียงแบบ
เนี่ย อ่า มันมีเสียงซิกซิกแซกแซกแต่บางครั้งอ่ะ เวลาเราอัดน่ะ โทรศัพท์มันไม่ค่อยเข้า
อ๋อครับผมใช่
แต่ตัวเนี้ยเสียงเอจะไม่ได้แหลมพุ่ง มันทำให้เสียงเรานุ่ม
อืม
นะคะ เสียงที่ออกมาก็โอเคนะตัวจริงเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ
แหบแตก ตอนนี้นะคะ แหบและแตกนะคะ แต่เข้าไมค์มาแบบสวยขึ้นมาเลยนะคะ เหมือนคนสวยเลยอะ สวัสดีค่ะนะคะ เราแต่งใหม่โลโลเช็ควอง สวัสดีค่ะ เบสเบสแหลมนะคะแอคโรแอคโร สวัสดีค่ะ อะ delay หน่อย delay นิดนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช็คหนึ่งสองสามนะคะ ตัวเนี้ยเบสกลางแหลมชัด แต่บางทีเราพูดผ่านไมค์บางทีอัดโทรศัพท์อาจอาจจะไม่ มันมันไม่เข้าเท่าไหร่นะคะอ่ะ นะคะเสียงดีเสียงดีแล้วก็
เสียงเสียงดีครับ
นู่นออกนอกประตูเลยอะเอลองแล้วไมค์เนี่ยออกนอกประตูเลยเหมือนเดิม
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นเจ๊ตอนนั้นเจ๊เคยลองแล้วนะครับก็ออก
ใช่เอเน้นว่าไมค์เนี่ยออกนอกประตู และตัวเนี้ยได้ความกว้างของเสียง
อืมนะครับ
ได้ไมค์ได้ไมค์สองตัวนะคะ
ไม่แบบดีนะครับ
ได้ไมค์สองตัวอย่างเงี้ยให้สองตัวนะ แล้วก็มีสายชาร์จมีรีโมทอ่า พี่พี่สอนพี่สอนไปแกะอุปกรณ์ถุงรีโมทกับกับกับเอาไมค์ให้พี่ดูหน่อย นะครับ ตัวนี้ไมค์ดีไมค์ชัดเสียงซิกเสียงแซกออกหมดเลยนะคะร้องคาราโอเกะเพราะแน่นอน
ครับผม
นักร้องมาร้องบอกว่าเสียงเบสกลางแหลม ชัดเจน
ชัดเจนนะ
เบสกลางแหลมชัดเจนมีเสียงกลางด้วย
ครับผม
นะคะซิกซิกแซกแซกออกนุ่มละมุนไม่ต้องตะโกนเยอะไม่ได้แน่นอน
ครับผม
และที่สำคัญมันออกงานลานลานลานกว้างๆมันตีกว้าง
นะครับอันนี้คืออุปกรณ์ใช่ไหมเจ๊
อุปกรณ์นะคะ เนี่ย จะมีสายชาร์จ
คือมีรีโมทมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับอยู่ในนี้
มีรีโมท รีโมทยิงตรงตรงนี้นะคะ อินอินฟราเรดอยู่ตรงไหนวะ
ครับ
เอถอดแว่นออกนี่คือชีวิตจบนะนี่นี่นี่ ไอ ไอ อาร์
ครับผมครับ
ยิงอย่างนี้
ครับ
มี
คู่มือนะครับ
คู่มือ สายชาร์จ
ครับ
และสายต่อคอมให้ให้นะคะ
ก็คือมีให้ครบนะครับรวมถึงไมค์ด้วยนะ
กล่องกล่องสวยงาม ก่อนนะ
อันนี้อันนี้คือกล่องใช่ไหมเจ๊
กล่องค่ะ
โอ้อันนี้มีกล่องใส่สวยงามนะ
กล่องสวยงามนะคะ
นี่นะครับกล่อง
กล่องสวยงามในกล่องก็จะบอกหมดเลยเอ่อบลูทูธไมค์รีโมทอัดเสียง กีตาร์
อืม
สิบห้า นิ้ว ยู เอส บี ที เอฟ card
ครับผม
มีมอกเรียบร้อย มีไมค์สองตัวนะคะ กล่องสีสันสวยงามนะคะตัวนี้
นะครับ นี่นะครับ
ตัวนี้เพิ่งผลิต สดสดซิงซิงของมาสดสดซิงซิงเลยนะคะ
ครับผม นะครับอันนี้ก็รีบจองนะครับก็ เดี๋ยวให้เจ้บอก รายละเอียดของราคาเลย
ได้ค่ะได้ค่ะอาจจะเอาราคาเท่าไหร่ดีวะนะ
<laughs> บอกกันสดๆเลยดีกว่าเจ้
แหมตัวใหญ่นี่ค่าส่งรุนแรงมาก ตัวใหญ่นี่ค่าขนส่งนี่แบบ
<laughs> หนักเลย
เพราะเอ๋ส่งด่วนนะคะ
เอาวัดวัดความยาวก่อนก็ได้เจ้ความยาวความกว้าง
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเอ๋ก็ต้องดูก่อน เอฟ ซี บอกว่า ให้เอ๋อธิบายให้หมด
ครับ
เอ๋ก็ต้องดูก่อนว่าเอ๋ลืมอะไรอ๋อมีมีหูหิ้วตรงนี้ด้วยนะคะ
อ๋อมีหูคิ้วนะครับตรงนี้นะครับ
หูหิ้วตรงนี้นะ บอร์ดเอ๋บอกหมดแล้วเนาะ
บอกแล้วนะครับด้านนี้นะครับ ไม่รู้มีด้านล่างมีที่เสียบขาตั้งหรือเปล่าเจ๊
อ๋อ ฮะ ใช่นะ เออ อ้อและที่สำคัญ twin บลูทูธได้ด้วยนี่มี twin บลูทูธ
อ๋อ อ๋อนี่ไงมีปุ่มทวินบลูทูธด้วย
ใช่มีมีมี twin บลูทูธ
ครับผม
แล้วก็มี อี คิว แต่งเสียงนะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยววัดวัดขนาดก่อนพี่พศฝากหน่อย
ครับได้ได้
ไหนสายอ่ะ
นี่นี่อยู่ตรงข้างล่างเลยเจ๊สีเหลืองนะ
อ๋อนี่นะคะ
นี่นะครับ
ลูกค้าบอกว่าสิ่งสำคัญเลยต้องมีวัดขนาดเพราะว่าบางทีเอาไปไม่ไหวนะคะ
อ๋อครับผมนี่นะครับขนาดความกว้างนะครับ
ตัวนี้ สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเจ็ดเซนค่ะ
ครับผมความกว้างนะครับ
ความกว้างความลึก
ความลึกนะ
ความลึกสามสิบหกเซนค่ะ
ครับ
และความสูง
ความสูงจากพื้นขึ้นมานะครับผมก็
ความสูง เจ็ดสิบเซนค่ะประมาณเจ็ดสิบเซนนะคะ
ครับ ครับผม หนักไหมเจ๊หนักประมาณไหนคิดว่า
หนัก หนัก
น้ำหนักนะ
กี่กิโลอ่ะ
เขา
ชัดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเอกก็เลยในรูปแบบของ Stomp นั่นแหละเสียงแหลมชัด Stomp เนี่ยจะแหลมชัดก็เลยจะปรับแหลมลงมาเยอะหน่อยนึงนะคะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเขาทำมาเผื่อไว้ตามที่เราต้องการนะคะตัวเนี้ยปกติเนี่ยที่ราคาอย่างเงี้ยเสียงดีๆอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทถ้าเกิดบอกว่ามาจากรายการพี่พจน์คนยโสเนาะหนูก็จะให้ไปในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทและส่งฟรีให้
ครับผมนะครับ
ค่าส่งนี้แบบหืม พี่ลองไปถามด้วยว่าแพงมากค่าส่งส่งด่วนนะ
ครับผม
เพราะมันกล่องขนาด
ขนาดนี้นะ
กล่องขนาดนี้ค่ะจริงๆ
โอเคครับเจ๊
แต่หนูส่งฟรีให้แต่ตัวเนี้ยคุ้มเพราะว่านักร้องอ่ะมาร้องแล้วแต่ วันนั้นอัดไม่ได้ปีใหม่เนี่ยโอ้โหคนเยอะมากอัดไม่ได้เลยคือทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าเสียงเบสกลางแหลมชัด
ครับผม
ในราคาแค่นี้ถือว่าโอเค
เดี๋ยวเจ๊บอกบอกเบอร์โทรบอก
มาก
ไอ ดี ไลน์อะไรพวกนี้ด้วยครับ
ๆได้ได้นะคะเบอร์โทรเอนะคะโทรถามได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเอยังไม่ได้เอโทรโทรกลับนะบางทีลูกค้าหน้าร้านเยอะนะคะศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ แล้วก็เบอร์จ่าเบียร์นะคะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า
ครับผม
ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า หรือไม่ก็ add ไลน์อีมาร์ทได้เลยนะคะ ตัว at sign นะคะ E M A R T T Thailand นะคะ T Thailand
ครับ
นะคะ ตัวเล็กหมดเลยไม่ต้องมี ไม่ต้องเว้นวรรคเลยเลยติดหมดเลย
อ๋อไม่คือเขียนติดกันหมดเลยนะครับ
ใช่ E M A R T
ครับผม
นะคะ หรือไม่ก็เอ่อเบอร์จ่าเบียร์ add ได้แต่เบอร์เอเต็ม
ครับผม
ศูนย์แปดเก้าเอ่อศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า นี่ add ไลน์ได้
ผม
แล้วก็ A เล็ก ใน ไอ ดี Line A เอหรือต้องสร้างไลน์อีกอันหนึ่งใน ไอ ดี Line A เล็ก ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ นะคะ
ครับขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ